สวัสดีครับทุกคนแอดป๊อกก็พาเพื่อนมาดูคอมตู้ปลาแต่งสวยอีกหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอมตู้ปลารุ่นใหม่เลยนะครับ โดยใช้เคส Antec C ห้า นะ เดี๋ยวเราจะมาดูความสวยงามแล้วก็จุดเด่นของเคสตัวนี้เลยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง มองด้านข้างแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ เป็นกระจกแนวพาโนรามานะครับ มองเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างได้อย่างสวยงามเลยมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ฝั่งขวานะครับจะมีเส้นไฟ แอล อี ดี นะครับในส่วนของเส้นไฟตัวเนี้ยก็สามารถปรับโหมดไฟได้ตามใจชอบเลยนะครับ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ในส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็มี ยู เอส บี Type A สอง ช่อง Type C ก็มี หนึ่ง ช่องนะครับ มีที่เสียบไมค์ที่เสียบหูฟัง ปุ่มปรับโหมดไฟทั้งตัวเคสแล้วก็ sync ไฟผ่านตัวโปรแกรมนะครับ จบในปุ่มเดียวเลย มีไฟบอกสถานะเครื่อง ไฟบอกการโหลดข้อมูลแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่อง Antec C ห้า รุ่นนี้นะครับจะแถมพัดลมไว้ถึง เจ็ด ตัวด้านข้าง สามนะครับดูดลมจากภายนอกเข้ามาในเคส ด้านล่าง สาม ดูดลมจากภายนอกเข้ามาในเคส แล้วก็ ด้านหลังหนึ่งนะครับก็คือจะดูดลมจากเคสออกไปข้างนอกนะครับส่วนเคสตัวนี้นะครับก็ติดตั้งพัดลมระบายความร้อนด้วยน้ำสามตอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษเลยสามารถเปลี่ยนรูปภาพที่หน้าจอของตัวชุดน้ำได้นะครับบอกเลยว่าคุณภาพดีนะครับระบายความร้อนดีมาก ในส่วนของเมนบอร์ดก็ใช้เป็นตัว บี เจ็ดหกศูนย์ Pro อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้เป็น เอ ที เอ็กซ์ นะครับ มีสล็อต พี ซี ไอ อี ที่เพียงพอต่อการอัปเกรดในอนาคต แล้วก็สามารถอัปเกรด SSD เอ็ม ดอท ทู ได้หลายตำแหน่ง สามารถใส่แรมเพิ่มได้อีก สอง ตำแหน่ง รองรับการอัปเกรด ซี พี ยู Intel เจ็ดสิบสี่ ส่วน ซี พี ยู ผมใช้เป็น ไอ ห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เอฟ สิบ Core สิบหก thread นะครับ ซี พี ยู รุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมตัดต่อ render stream ครอบคลุมทุกการใช้งานเลยนะครับกับ ซี พี ยู Intel รุ่นนี้ ส่วนของแรมคอมพิวเตอร์ผมเป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิกบัต ห้าพันสองร้อย นะครับ เพียงพอแล้วก็เหลือเฟือมากๆเลยต่อการใช้งาน เราสามารถเล่นเกมไปด้วยเปิดโปรแกรมหลายๆอย่างพร้อมๆกันกับการเล่นเกมไปด้วยก็ได้นะครับทำให้คอมไม่หน่วงไม่ช้าไม่ค้างนั่นเอง ส่วนการเก็บข้อมูลนะผม เอ็ม ดอท ทู นะผมใช้เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกเพียงพอต่อการใช้งาน การ์ดจอผมใช้เป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้ก็เป็นไซส์ compact นะครับ สวยงามมินิมอล มีพัดลมระบายความร้อนถึง สอง ตัวนะครับในส่วนความแรงเนี่ยก็สามารถเล่นเกมปรับสุดได้แทบทุกเกม แล้วก็สามารถใช้กับหน้าจอความละเอียดสูงอย่าง ทู เค ก็ได้เช่นกัน หลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ power supply อยู่ไหน power supply จะอยู่ด้านหลังของตัวเคสนะครับ ตัวนี้ก็ power supply เนี่ยใช้เป็นตัวก็ใช้เป็น power supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอนนะครับผมของ D-Tech ก็ คุ้มค่าคุ้มราคาให้ผมกับ power supply ตัวนี้ทดสอบมาหลายเครื่องแล้วนะครับไม่มีปัญหาเลย ในส่วนของเครื่องนี้นะครับลูกค้าก็จบไปในงบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับเฉพาะตัวเครื่องนะครับไม่ได้รวมหน้าจอนะครับตัวเครื่องเพียวๆเลยนะเอาละถ้าใครสนใจสั่งคอมตู้ปลานะครับก็ดูรายละเอียดที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ส่งฟรีมีปลายทางลงเกมให้พร้อมเล่นเลย รับประกันถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน สิบสี่ วันแอดป๊อกเปลี่ยนให้ใหม่เลย แล้วก็มีของให้ใช้งานระหว่างรอเคลมด้วยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคอมตู้ปลาหรือว่าจะเป็นคอมเน้นสเปคหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับแอดป๊อกก็มีจำหน่ายทั้งหมดเลยนะครับสามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยเอาล่ะครั้งหน้าแอดป๊อกจะพามาดูคอมตู้ปลาหรือว่าโน้ตบุ๊กรุ่นไหนอุปกรณ์คอมตัวไหนนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดป๊อกขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ